สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ คุณได้สามคทากับหัวเขาได้คิงถือคทากับหัวนะคะ วันนี้สำหรับคนมีคู่นะ คุณอาจจะล้มเลิกนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องของงานเรื่องกิจการอะไรต่างๆ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะหมายถึงการปล่อยวางนะคะ การลดความคาดหวังในตัวคนรักหรือว่าในสถานการณ์ความสัมพันธ์ลง ก็จะทำให้สบายใจขึ้นนะคะแฟนเนี่ยได้คิงถือคทากับหัววันนี้เขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของเขาว่าควบคุมสถานการณ์ไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีอารมณ์โมโหหงุดหงิดได้ง่าย ดังนั้นไม่มองว่าควรจะหลีกเลี่ยงเรื่องของการพูดคุยเรื่องซีเรียสนะคะ เพื่อจะให้ไม่ต้องแบบมาทะเลาะกันเนาะมีพลังงาน past life relationship นะคะ คุณสองคนมีพลังงานเนื้อคู่นะคะ เป็นคู่ที่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติด้วย perfect timing นะคะ รอช่วงเวลาที่ดีกว่านี้นะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย เราค่อยพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของปัญหาที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับความรักนะคะ คนโสดวันนี้นะคะ past life relationship เข้ามาแปลว่ามีโอกาสได้เจอคู่แท้ในอดีตชาติ แต่ว่าอย่างอย่างที่บอกนะคะว่าคู่ในอดีตชาติเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะ มีกรรมต่อกันมาในชาติที่แล้วได้วนมาเจอกันเนี่ย เจอกันครั้งแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหามีดราม่านะคะ ไม่ได้สมหวังตั้งแต่แรก ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเจอใครในช่วงนี้ก็ต้องแบบเปิดใจด้วยว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นกับเราตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แรกๆอาจจะมีปัญหาก่อนถึงได้ลงเอยกันนะคะ